สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือทำไมคิดถึงเขามากมายขนาดนี้ สำหรับคนที่อาจจะรู้สึกคิดถึงใครบางคนอยู่อย่างแปลกประหลาด แล้วก็รู้สึกแปลกใจทำไมถึงคิดถึงเขามากมายขนาดนี้เดี๋ยววันนี้ มีไพ่ให้เลือกกัน จะให้เลือกทั้งหมด4กองด้วยกันนะจ๊ะกองที่1เดี๋ยวขออนุญาตเอาเป็นตัวแทนของไพ่ก่อนนะ กระเด็นกระดอน <laughs> 1 2นะ3 4โอเค จะแบ่งออกเป็น4สำรับด้วยกันนะคะหมอจะเลือกเป็นสำรับเนาะแล้วก็มาเปิดให้นะคะ มี4สำรับด้วยกัน1 2 3และ4นะมาดูกันว่า ทำไมถึงคิดถึงเขามากมายขนาดนี้เนาะอ่ะลองดูนะคะ1 2 3และ4ก่อนที่จะเลือกเนาะทำสมาธิกันก่อนเพื่อความแม่นยำหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจนะจ๊ะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะคะแต่สำหรับใครที่รู้สึกโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่3ออกไปสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับใครที่รู้สึกโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะเลือกกล่องไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะในหัวข้อที่ว่า ทำไมคิดถึงเขามากขนาดนี้ ขอแคปไว้หน่อยนะคะ <laughs> ทำหน้าปกนะทำหน้าปกนะ อ่ะ หากใครยังรู้สึกสับสนอยู่ลองทำสมาธิอีกสักรอบหนึ่งนะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะก็กด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะแต่ถ้าเกิดรู้สึกโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ แล้วก็เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะ ทวนหัวข้ออีกทีทำไมถึงคิดถึงเขามากขนาดนี้ หากคุณยังรู้สึกสับสนลองทำสมาธิอีกสักรอบสองรอบถ้ารอบสองรอบยังสับสนแสดงว่าพลังงานของคุณอาจจะมีมากกว่าหนึ่งกองให้ฟังคำนายมากกว่าหนึ่งกองได้เลยแต่ถ้าเกิดคุณเด็ดเดี่ยวก็สามารถเลือกกองเดียวได้ใครที่ยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวกด pause นะคะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำนายกันไล่ไปทีละกองนะเริ่มต้นจากกองที่1ตามด้วยกองที่2 3และ4ตามลำดับแบบนี้นะไปฟังคำนายกันเลยค่ะ มาค่ะเริ่มต้นกันจากกองที่1ก่อนนะมาดูกันว่าทำไมถึงคิดถึงเขามากมายขนาดนี้นะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เดี๋ยวขอดูพลังงานของคุณก่อนละกันเนาะว่าคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขาบ้างขอดูพลังงานของตัวคุณก่อนละกัน นะคะเช็คพลังงานโอ้ ดูจากพลังงานตรงนี้ มันรู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะคุณอาจจะไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนคุณอาจจะไม่เคยรู้สึกคิดถึงใครแบบนี้ หรือไม่เคยรู้สึกคิดถึงใครมากมายขนาดนี้มาก่อนคุณอาจจะสงสัยว่าทำไมคุณถึงรู้สึกคิดถึงเขามากขนาดนี้ทำไมอยู่ๆถึงเป็นกับคนนี้ทำไมถึงเกิดขึ้นกับคนคนนี้นะบางคนอาจจะชอบ อาจจะแอบชอบก็ได้นะคะหรือว่าบางคนอาจจะคุยกันแล้วแหละนะแต่ว่าก็รู้สึกคิดถึงมากเป็นพิเศษคือก่อนหน้านี้ก็เคยคุยกับคนอื่นแต่ก็คืออาจจะไม่เคยรู้สึกอะไรขนาดนี้นะแต่กับคนนี้มันดูพิเศษมันดู แปลกๆมันดูคิดถึงมาก จนรู้สึก ไม่เป็นตัวเองนะคะคุณอาจจะคิดและรู้สึกอย่างนี้ขอดูพลังงานของเขาหน่อยนะคะว่าและเขาล่ะคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างเนาะขอดูพลังงานอุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้ว ดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่าเขาน่าจะมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณเหมือนกันนะเฮ้ย ความคิดถึงถ้าคุณสงสัยว่าทำไมคุณถึงคิดถึงเขามากมายขนาดนี้เขาก็กำลังสงสัยเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงคิดถึงคุณคนนี้มากมายขนาดนี้เช่นกันโอ้ย ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบค่ะว่าทำไมล่ะสาเหตุอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกนึกถึงคิดถึงเขาคนนี้มากมายขนาดนี้เอ้ย ดูเหมือนกับว่า คุณกับเขาน่าจะ มีการสื่อสารอะไรบางสิ่งบางอย่างต่อกันได้หรือพลังงานของคุณสองคนน่าจะเชื่อมรอยเชื่อมโยงกันได้ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไร สดชื่นเนาะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบค่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยนะคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก แต่ก็ต้องบอกเลยว่าตัวคุณเองก็มีเสน่ห์มากเช่นเดียวกันที่คุณคิดถึงเขามากมายขนาดนี้เป็นไปได้เหลือเกินว่ามันเหมือนพลังงานของคุณกับเขามันจูนกันติดนั่นหมายความว่าทั้งคุณและเขาต่างคิดถึงกันและกันมันก็เลยทำให้มันมีอะไรบางอย่างพลังงานอะไรบางอย่างยึดโยงกันทำให้รู้สึกนึกถึงคิดถึงกันมากเป็นพิเศษ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยเนาะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีก เฮ้ย ไม่ใช่เล่นๆแล้ว ไม่ใช่เล่นๆแล้วคุณกับเขาน่าจะมีความเป็นคู่กันนะ คือไพ่ขึ้นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นหมายความว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาก็ได้ คนคนนี้อาจจะเป็นคู่ของคุณนะเนื้อคู่ของคุณนะหรือเป็นคนที่พรหมลิขิตบันดาลชักพามาโดนให้มาพบกันทันใดนึกออกปะ เพราะฉะนั้นที่คุณสงสัยว่าทำไมถึงรู้สึกคิดถึงเขามากมายขนาดนี้เป็นเพราะเขาก็รู้สึกคิดถึงคุณมากมายเช่นเดียวกันแล้วพลังงานของคุณกับเขามันตรงกันมันจูนกันมันเชื่อมร้อยกันมันเชื่อมโยงกันและเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณสองคนน่าจะมีความเป็นคู่กันอยู่นะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าคนคนนี้ หรือคุณสองคนน่ะน่าจะเป็นคู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้ได้เจอกันนะว้าย แรงมากใครรักคุณนายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่2มาดูกันว่า ทำไมถึงคิดถึงคนนี้ มากมายขนาดนี้นะสำหรับคนที่เลือกกองที่2ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเช็คพลังงานของคุณก่อนเนาะว่าคุณคิดและรู้สึกอย่างไรตอนนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ โอ้โห คุณดูมีความคาดหวังกับคนคนนี้สูงมากเลยนะ รู้สึกเหมือนเขา รู้สึกผูกพันกับเขามากเลยใช่ไหม คุณรู้สึกว่าเขาอะเหมือนเป็นคู่ของคุณใช่ไหมอะเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยนะคะว่าแล้วทางเขาล่ะคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ โอ้โดนใจเฮ้ยขนลุกว่าดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคุณรู้สึกว่าเขาเหมือนเป็นคู่ของคุณในขณะเดียวกันต้องบอกเลยคุณก็ตรงสเปคเขาทุกอย่างนะ โดนใจเขาทุกอย่างนะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยค่ะว่าทำไมถึง รู้สึกคิดถึงเขามากขนาดนี้ไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรขอดูพลังงานโอ้โหชัดเลย ที่คุณรู้สึกคิดถึงเขามากมายขนาดนี้เป็นเพราะว่าคุณกับเขามีความเป็นคู่กัน มีโอกาสเลยเหลือเกินนะว่าคุณกับเขาน่าจะเป็นเนื้อคู่กันเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคุณรู้สึกว่าเขาเหมือนเนื้อคู่คุณเหมือนเป็นคู่ของคุณมีความรู้สึกผูกพันเห็นอนาคตหรือว่ามองเห็นอนาคตในเรื่องของความสัมพันธ์ในระยะยาวในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกโดนใจคุณเต็มประตูหรืออาจจะรู้สึกว่าคุณน่ะถูกใจคุณตรงสเปคคุณคุณตรงสเปคเขาถูกใจเขาในหลายๆเรื่องนะแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ไพ่ขึ้นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาไพ่ขึ้นพลังงานของความเป็นคู่ไพ่ขึ้นพลังงานของพรหมลิขิตเป็นไปได้เหลือเกินว่าที่คุณคิดถึงเขามากมายขนาดนี้หรือ รู้สึกคิดถึงมากเหลือเกินเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณกับเขามีความเชื่อมรอยเชื่อมโยงกันมีความผูกพันกันนะมีความข้องเกี่ยวกันมีความสัมพันธ์กันเป็นคู่กันมีความเป็น คู่พรหมลิขิตของกันและกันทำให้มีความรู้สึกคิดถึงนึกถึงกันมากเป็นพิเศษนั่นเองโอ้นะ ขออีกสักหนึ่งใบนะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยโอ้ คุณสองคนน่ะต้องบอกเลยมีเซนส์ที่เชื่อมรอยเชื่อมโยงกันได้นะเวลาที่คุณคิดถึงเขาเขาก็คิดถึงคุณเวลาที่เขาคิดถึงคุณคุณก็คิดถึงเขามันเหมือนสื่อกระแสจิตได้อะนะเหมือนสื่อใจกันได้นะส่งกระแสจิตกันได้ส่งกระแสใจ ต่อกันได้นะเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณสองคนมีความเป็นเนื้อคู่กันมีความเป็นคู่กันมีความเป็นคู่พรหมลิขิตกันทำให้คิดถึงมากเป็นพิเศษ มันเหมือนกับว่ามันไม่ใช่แค่คุณน่ะที่รู้สึกกับเขาแต่เขาก็รู้สึกกับคุณด้วยเหมือนกันนะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย ดูเหมือนเป็นความลับของสวรรค์เหมือนกันนะ ดูเหมือนเป็นความลับของสวรรค์เหมือนกันนะต่างคนต่างไม่พูดเพราะว่าจริงๆแล้ว ความรู้สึกมันเกิดจากภายในต้องบอกเลยว่าดูจากพลังงานตรงนี้นะ การที่คุณคิดถึงเขานะเป็นเพราะ คุณกับเขามีความเชื่อมรอยเชื่อมโยงกันนะคะแล้วก็มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันมีความเป็นคู่กันนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดจังหวะนี้เนาะความสัมพันธ์ของคุณยังคลุมเครือยังไม่ชัดเจนอะไรต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับอาจจะเป็นบททดสอบของความสัมพันธ์ก็ได้นะคะให้คุณกับเขาเนี่ยได้เรียนรู้ได้ปรับจูนได้ทำความเข้าใจได้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคกันไปนะเพื่อที่จะได้แบบว่า เขาเรียกว่าได้พัฒนาความสัมพันธ์หรือได้ครองคู่กันอ่ะคือดูจากพลังงานตรงนี้มันเหมือนกับความสัมพันธ์ของคุณสองคนมันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคมีบททดสอบนิดนึงเนาะหรือมีความคลุมเครือมีความไม่ชัดเจนอะไรต่างๆนะคะเป็นบททดสอบค่ะดูจากพลังงานตรงนี้เป็นบททดสอบขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยเป็นบททดสอบจริงๆแหละนะคะ แต่เมื่อคุณฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆไปได้ดูจากพลังงานตรงนี้ก็มีหวังนะกับคนคนนี้มีหวังนะกับคนคนนี้ เหมือนกับว่าคุณสองคนนะ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องผ่านบททดสอบหรือเป็นความสัมพันธ์ที่จะต้องเจอปัญหาอุปสรรคต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคกันไปนะเพื่อที่จะได้ครองคู่กันนะดูจากพลังงานตรงนี้ เป็นความสัมพันธ์ที่จะต้องแบบ ต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคจริงๆอ่ะเนาะ แต่ที่คุณคิดถึงเขามากเหลือเกินนะทำไมถึงคิดถึงมากขนาดนี้เพราะว่าคุณรู้สึกดีกับเขานะคะส่วนหนึ่งคือเขาอ่ะ มันมีพลังงานอะไรบางอย่างที่มันมีความเกี่ยวข้องกันอยู่เขาเองก็รู้สึกถูกอกถูกใจคุณเหมือนกันนะเป็นคู่ที่ฟ้าส่งมาแต่เป็นคู่ที่ มีบททดสอบนะคะในการ สร้างความสัมพันธ์ด้วยนะแต่เมื่อผ่านไปต้องบอกเลยความรักเนี้ยอบอุ่นหัวใจแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าทำไมถึงคิดถึงคนนี้มากเหลือเกินทำไมถึงคิดถึงเขาเยอะเหลือเกินทำไมถึงคิดถึงเขามากจังเลยนะทำไมถึงคิดถึงเขาตลอดเลยอะไรเงี้ยเป็นเพราะว่าคุณกับเขามีความเป็นคู่กันนะมีความเป็นคู่พรหมลิขิต คู่พรหมลิขิตคู่บุพเพสันนิวาสนะคะมีความเป็นเนื้อคู่กันนะคะเขารู้สึกดีกับคุณคุณรู้สึกดีกับเขาเขาก็รู้สึกดีกับคุณแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องเจอกับปัญหาอุปสรรคบททดสอบนิดหนึ่งฝ่าฟันกันไปนะแล้วมีโอกาสว่าความสัมพันธ์นะก็จะเป็นอะไรที่อบอุ่นหัวใจนั่นแหละนะคะในอนาคตอย่างแน่นอนนะ ใครแล้วนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่3นะมาดูกันค่ะว่า ทำไมถึงคิดถึงเขาขนาดนี้ใช่ไหม ทำไมคิดถึงเขามากขนาดนี้สำหรับคนที่เลือกกองที่3เนาะมาดูกันค่ะก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อนว่าพลังงานของคุณเป็นเช่นไรขอดูพลังงานหน่อยนะจ๊ะ โอ้คิดถึงจริงนะ รู้สึกคิดถึงจริงนะ ดูเหมือนกับว่าความรู้สึกของคุณนะมันมีความคิดถึงเขามากจริง แปลกใจเนาะแปลกใจว่าทำไมถึงคิดถึงเขามากขนาดนี้ทำไมอยู่ๆถึงรู้สึกคิดถึงรู้สึกโหยหารู้สึกนึกถึงนะคุยขนาดไหนก็ไม่พอเจอแค่ไหนก็ไม่พอนะ มันไม่พอเลยมันรู้สึกนึกถึงคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลาคุณอาจจะสงสัยตรงนี้ว่าทำไมถึงคิดถึงเขามากขนาดนี้เดี๋ยวขอดูพลังงานฝั่งเขานิดหนึ่งนะว่าเขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าขอดูพลังงานหน่อยนะจ๊ะโอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาก็คิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาดูเหมือนกับว่าเขามีความห่วงใยคุณตลอดเวลาด้วยนะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยนะว่าทำไมล่ะคุณถึงคิดถึงเขามากมายขนาดนี้และทำไมเขาถึง รู้สึกห่วงใยคุณมากมายขนาดนี้ขอดูพลังงานหน่อยจ้ะโอ้ยตายแล้ว ตายแล้วดูจากพลังงานตรงนี้คุณคือความสบายใจของกันและกันนะ เขาก็คือความสบายใจของคุณคุณก็คือความสบายใจของเขานะสาเหตุที่คิดถึงกันอยู่ตลอดเวลา เพราะอะไรขอดูพลังงานหน่อย ดูมีโอกาสเหลือเกินว่าที่คิดถึงมันมีความรัก มันมีความหลง มันมีความหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ มันมีความสบายใจ และดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าคุณมีความเป็นคู่กันอยู่นะ เฮ้ยคุณสองคนมีความรักที่บริสุทธิ์ต่อกันมากเลยนะคือดูจากพลังงานตรงนี้ มันเหมือนจะเป็นความหลงเนาะเพราะว่าคิดถึงเขามากเหลือเกินนะแต่ ลึกลงไปอ่ะมันมีความรักที่บริสุทธิ์ซ่อนอยู่นะที่คุณคิดถึงเขามากขนาดนี้เป็นไปได้เหลือเกินว่าเป็นเพราะว่าเขาก็คิดถึงคุณมากตลอดเวลาเหมือนกัน มันมีความห่วงใยมันมีความเชื่อมร้อยกัน มันมีความ สื่อจิตสื่อใจกันได้นะ คุณคิดถึงเขามากเขาก็คิดถึงคุณมากห่วงคุณมากนะนึกถึงคุณอยู่ตลอดเวลาเป็นห่วงเป็นใยคุณตลอดเวลานะแล้วคุณสองคนนะมันมีความเป็นความสบายใจต่อกันและกันนะมันมีทั้งความรักมันมีทั้งความหลงมันมีความแบบว่า เขาเรียกว่าโหยหากันและกันมากๆนะต้องบอกเลยไม่ใช่คุณฝ่ายเดียวเขาเองก็รู้สึกแบบนี้มันมีความรักมันมีความหลงมันมีความโหยหามันมีความคิดถึงนึกถึงอยู่ตลอดเวลาที่ทำถ้าถามว่าทำไมคุณถึงคิดถึงเขามากมายขนาดนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นพลังงานแบบคูณ2นั่นหมายความว่าฝั่งคุณก็คิดถึงฝั่งเขาก็คิดถึงมันจูนกันติดมันเชื่อมร้อยกันได้มันส่งกระแสจิตกันได้มันส่งกระแสใจกันได้ทำให้มีความรู้สึกคิดถึงเขามากมายขนาดนี้นั่นเองโอ้ และดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามีความเป็นคู่กันนะมันเหมือนมีจิตใจสายใยอะไรบางอย่างเชื่อมรอยเชื่อมโยงกันทำให้รู้สึกนึกถึงคิดถึงกันมากเป็นพิเศษหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขารับรู้พลังงานของคุณได้คุณรับรู้พลังงานของเขาได้นะมันเหมือนกับว่าเวลาที่คุณคิดถึงเขาเขาก็จะเหมือนรับรู้ได้ว่ามีคนคิดถึงแล้วเขาก็คิดถึงคุณเหมือนกันแล้วพอเขาคิดถึงคุณนะคุณก็เหมือนกับว่า จะรับรู้ได้จากความรู้สึกคิดถึงนั่นแหละยิ่งคุณคิดถึงเขามากขนาดไหนต้องบอกเลยเขาคิดถึงคุณมากมายขนาดนั้นแหละค่ะ ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ สุดท้ายแล้วค่ะกองที่4มาดูกันว่าทำไมถึงคิดถึงเขามากขนาดนี้สำหรับคนที่เลือกกองที่4นี้นะคะเดี๋ยวขอดูพลังงานของคุณก่อนว่าคุณคิดและรู้สึกอย่างไรพลังงานของคุณเป็นเช่นไรกับความสัมพันธ์นี้ขอดูพลังงานหน่อย บางคนที่เลือกกองนี้คุณอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์มาก็ได้นะ แล้วอยู่ๆก็ มาเจอคนนี้นะคะแล้วก็รู้สึกผูกพันเป็นพิเศษรู้สึกนึกถึงคิดถึงเป็นพิเศษ และบางคนอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์หรือห่างกันไปแต่คุณก็ยังรู้สึกฝังใจกับคนคนนี้ แล้วก็เกิดความถามเนาะว่าทำไมถึงรู้สึกคิดถึงเขามากขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยว่าทางเขาแหละเนาะ รู้สึกยังไงกับคุณ เอาจริงๆนะ เขาก็ยังดูคิดถึงคุณอยู่เลยอะสำหรับคนที่เลือกกองเนี่ย เขายังดูคิดถึงคุณอยู่เลยอะ ทำไมถึงคิดถึงคุณมากขนาดนี้ ทำไมคุณถึงคิดถึงเขามากขนาดนี้ขอดูพลังงานหน่อย ขออีกสัก2ใบแล้วกันเนาะ เอาจริงๆนะ ถ้าดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลย ที่คุณคิดถึงเขามากขนาดเนี้ยเป็นเพราะว่า คุณกับเขายังมีวาสนาต่อกันนะคะ ดูเหมือนกับว่ายังไม่ขาดจากกันคือดูเหมือนกับว่าคุณยังคิดถึงเขาอยู่เพราะเขาเองก็ยังตัดคุณไม่ขาดยังคิดถึงเขายังคิดถึงคุณอยู่เหมือนกันนะมีโอกาสเหลือเกินว่าที่คุณคิดถึงเขามากขนาดเนี้ยเพราะว่าเขาเองก็คิดถึงคุณมากเช่นเดียวกันนะสายใยสัมพันธ์ยังไม่ขาดวาสนาก็ยังไม่ขาดจากกันนะแล้วดูจากพลังงานตรงนี้มันเหมือนกับว่ายังมีความสัมพันธ์ต่อกันอยู่ยังมีโอกาสที่จะวนเวียนกลับมาอยู่นะมันเหมือนคุณคิดถึงเขาเขาก็ยังคิดถึงคุณนะ ยังมีความเกี่ยวข้องยังมีความเกี่ยวพันกันอยู่นะทำให้ดูจากพลังงานตรงนี้ยังไม่ขาดจากกันแน่ๆยังมีโอกาสวนเวียนกลับมาแน่ๆเพราะต่างฝ่ายต่างยังคิดถึงกันน่ะมันเหมือนยังรักกัน แต่ก็ไม่รู้ทำไม นะถึงทำให้สถานการณ์ความสัมพันธ์มันเป็นแบบนี้แต่ดูเหมือนกับว่ายังรักกันคุณก็ยังรักเขาเขาก็ยังรักคุณแต่ปล่อยให้สถานการณ์ มันความสัมพันธ์มันกลายเป็น แยกย้ายกันไปได้ยังไงก็ไม่รู้อะนะแต่ดูจากพลังงานตรงนี้คือที่คุณคิดถึงเขามากขนาดนี้เพราะคุณยังมีความเกี่ยวข้องกับเขาอยู่นะ และตัวเขาเองก็ดูเหมือนยังรักคุณอยู่ด้วยและยังมีสายใยความสัมพันธ์อะไรต่างๆกันยังไม่ขาดกันเลยสักทีเดียวอะ เพราะฉะนั้นที่ยังคิดถึงอยู่มากมายขนาดนี้เพราะมันยังไม่ขาดกันนี่แหละนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่อาจจะเป็น ความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เพิ่งเจอกันนะคะ ดูจากพลังงานตรงนี้นะคุณคิดถึงเขาเนาะคุณคิดถึงเขาแต่คุณก็อาจจะพยายามยับยั้งชั่งใจไม่อยากจะคิดอะไรเกินเลยหรือมากเกินไป แต่ในขณะเดียวกันตัวเขาเองก็ดูเหมือนกับว่ามีความรู้สึกนึกถึงคิดถึงคุณเหมือนกันคือดูเหมือนกับว่าคุณสองคนอะมันมีความเชื่อมร้อยมันมีความเชื่อมโยงมันมีความเกี่ยวข้องกันมันมีวาสนาต่อกันอะ ไม่รู้อะไรหรืออาจจะความเจียมตัวเจียมใจหรืออะไรต่างๆหรือความกลัวในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรต่างๆก็แล้วแต่ทำให้ต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะไม่คิดไปไกลแต่คุณรู้อะไรไหมคุณมีความเป็นคู่กันอะ คุณมีความเกี่ยวข้องกันอะดูจากพลังงานตรงนี้มีวาสนาต่อกันเดี๋ยวอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างทำให้มีโอกาสมาวนเวียนเจอกันหรือมาเกี่ยวข้องกันอยู่ดีเพราะนั้นที่ถามว่าทำไมถึงคิดถึงเขามากขนาดนี้เพราะคุณสองคนมันมีวาสนาที่เกี่ยว เกี่ยวเนื่องกัน หรือว่ามีวาสนาร่วมกันนั่นเองหนอ ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครู แล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้ และก็ส่งพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย